เอ็นดูน้องแอบิเกลเมื่อได้กินข้าวเหนียว เจ้าเชื่อเรื่องพลังในข้าวเหนียวบอ ถือเป็นอีกหนึ่งลูกซุปตาดังขวัญใจพี่ๆทั่วบ้านทั่วเมืองสำหรับน้องแอบิเกลลูกสาวสุดน่ารักของแม่ชมพู่อารยา โดยนอกจากจะเป็นที่รักของพี่ๆชาวเน็ตแล้ว ก็ยังเป็นขวัญใจของพี่ๆทีมงานรายการสามแซ่บอีกด้วย เพราะแม่ชมมักจะพาลูกๆไปฝากเลี้ยงช่วงทำงานอยู่เป็นประจำทำให้มีโมเมนต์น่ารักน่ารักของเด็กๆกับพี่ๆทีมงานมาให้เห็นอยู่บ่อยๆค่ะล่าสุด ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในอินสตาแกรมของโพธิพัฒน์จัดให้ มีการโพสต์คลิปขณะที่น้องเกลกำลังจกข้าวเหนียวอย่างอร็ดอร่อยน่าเอ็นดู พร้อมกับส่ายตัวดุกดิกดุกดิกเต้นอีกด้วย งานนี้ได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า เจ้าเชื่อเรื่องพลังในข้าวเหนียวบองานนี้พี่ๆแฟนคลับค่ะเข้ามาคอมเมนต์กันยกใหญ่เลย บอกว่าลูกบ้านนี้เลี้ยงง่ายเกิน กินง่ายอยู่ง่าย อิทธิฤทธิ์ของพลังข้าวเหนียว น้องเกลคึกคักสุดๆ
เออ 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 มันจอยอะเนาะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ